ทุกคนรีวิวร้านอาหาร Chef James Cochron นะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน 1251 นะคะ เป็นร้านของ Celebrity Chef ที่อังกฤษค่ะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะคะ ในร้านก็น่านั่งสุดๆไปเลยค่ะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ อบอุ่นมากค่ะทุกคน เข้ามาถึงก็ทักทายเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็สั่งนะคะ ร้านนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นร้าน tasting menu ค่ะ เราแค่บอกว่าเราเอา tasting menu นะคะเขาก็จะมาเสิร์ฟเราเลยค่ะ นี่เลยค่ะออเดอร์มานะคะ เป็นขนมปังอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะคะ อ้อยไม่ค่อยชอบค่ะ ก็เลยให้เอื้อให้เพื่อนรับประทานไปนะคะ จานที่ 2 มาแล้วค่ะ เป็นเหมือนไก่ชุบแป้งทอดคล้ายๆกับ chicken popcorn ที่ร้าน KFC ค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับถั่วทอดแล้วก็มีซอสเล็กๆราดนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ อ้อยชอบค่ะ จานถัดมามาแล้วค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับค็อกเทลสีแดงๆอันนั้นนะคะ คือดื่มแล้วชื่นอกชื่นใจมากค่ะทุกคน เป็นขนมปังอบนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับเขาเรียกว่าอะไรอะมะพร้าวอ่อนข้างบนนะคะคือดีมากกินแล้วแบบละมุนลิ้นมากอร่อยมากถูกปากอ้อยมากเลยค่ะทุกคน จานถัดมาเป็นข้าวต้มเล็กๆแบบนั้นนะคะทุกคนเสิร์ฟพร้อมกับไวน์ขาวแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน main course มาแล้วค่ะ เป็นเนื้อย่างนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับอะโวคาโดซอสนะคะ แล้วก็พร้อมกับหอมย่างนะคะ คือดีมากเนื้อแบบละลายในปากอ้อยเลยค่ะทุกคนอยากทุกคนได้รับประทานกับอ้อยจังเลยค่ะทุกคนชนแก้วอีกแล้วค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับไวน์แดงจ้า จานถัดมานะคะ อันนี้คือถูกปากอ้อยสุดๆไปเลยค่ะ เป็นของหวานค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับไวน์ขาวนั่นเองนะคะทุกคน หน้าตาน่ารักเก๋ไก๋สุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดูนะคะ oh my god oh my god เข้าปากอ้อยแล้วจ้าทุกคน oh my god อร่อยมากเลยค่ะทุกคนสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็กดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้อ้อยด้วยนะคะใครอยากให้อ้อยไปรีวิวอะไรนะคะ ร้านอาหารที่ไหนประเทศไหนเมืองไหนก็คอมเมนต์มาบอกอ้อยได้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนบ๊ายบาย